รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คาวหวานสำราญใจมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 ทาง Workpoint TV หมายเลข 23 นะคะ วันนี้ครอบครัวของนานาค่ะ ก็มีเมนูทั้งคาวและหวานมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ติดตามชมกันจนสำราญใจอีกเช่นเคยค่ะ คาวหวานสำราญใจช่วงของนานานะคะ มีเมนู grilled cheese มาฝากคุณผู้ชม เป็น grilled cheese กับวุ้นพริกคาเวียร์ค่ะ grilled cheese ของนานาวันนี้เป็น grilled cheese สูตรที่ว่าข้างนอกกรอบข้างในฉ่ำนานาใส่กะทิลงไปใน toast ด้วยนะ แล้วตัวคาเวียร์ของนานาทำง่ายมากๆค่ะ เพราะทำมาจากวุ้นกับพริก อยากรู้ว่าจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรเนี่ยนะคะ ในรายการของเราวันนี้เลย
เป็นเลมอนเค้กที่เข้มข้นแต่ก็จะมี secret ingredient ที่ว่าเรานึกไม่ถึงทำไมทำขนมได้
ส่วนช่วงของอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้นะคะ มีเมนูเลมอนเค้กมาฝากกันค่ะ เลมอนเค้กของเขาเนี่ยนะ หอมกลิ่นเลมอนมากๆ เปรี้ยวนิดๆทานคู่กับ glaze หวานๆข้างบนนะ เข้ากันสุดๆไปเลย ทั้งสองเมนูจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรนะคะ ติดตามชมกันได้ในคาวหวานสำราญใจตลอดครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้เลย อีกหนึ่งไอเดียนะคะในการทำ grilled cheese ที่รับรองเลยค่ะ ไม่ซ้ำใครและอร่อยมากแน่ๆกับเมนู grilled cheese กับวุ้นพริกคาเวียร์ค่ะ ได้เห็นหน้าตา grilled cheese กับวุ้นพริกคาเวียร์ของนานาแล้วใช่ไหมว่าน่ารับประทานขนาดไหน อดใจรอชมขั้นตอนการทำช่วงหน้านะคะ ตอนนี้นานามีหนึ่งเมนูแสนอร่อยจากผลิตภัณฑ์ TFM มาฝากค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูช็อกโกแลต bomb bun มาฝากกันค่ะ วิธีทำช็อกโกแลตกานาช คนผสมช็อกโกแลตละลายกับวิปปิ้งครีมให้เข้ากัน เตรียมไว้สำหรับสอดไส้ วิธีทำ bun เทแป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในภาชนะ ตามด้วยยีสต์แห้งสำเร็จรูปชนิดหวาน เกลือป่นเสริมไอโอดีน และน้ำตาลทราย เปิดเครื่องนวดพอเข้ากัน เติมน้ำ ไข่ไก่ ตีต่อจนส่วนผสมจับกันเป็นก้อน ใส่เนยสดชนิดเค็ม ตีต่อจนส่วนผสมเนียน ปิดเครื่อง เติมช็อกโกแลตชิพ เปิดเครื่องแล้วตีต่ออีกครั้งพอเข้ากันแล้วปิดเครื่อง ตัดก้อนโดน้ำหนัก 50 กรัม คลึงเป็นก้อนกลม สอดไส้ด้วยช็อกโกแลตกานาชบีบตะเข็บให้สนิท วางเรียงบนถาด พักให้ขึ้นเป็น2เท่า นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 400 องศาฟาเรนไฮต์นานประมาณ 15 นาที หรือจนกระทั่งสุกดี พักไว้จนเย็นสนิท จัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูช็อกโกแลตบอมบัน แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วค่ะ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานานะคะ มีเมนู grilled cheese มาฝากคุณผู้ชมค่ะ เป็น grilled cheese กับวุ้นพริกคาเวียร์ค่ะ เราจะเอาขนมปังแซนด์วิชที่เราซื้อมาเนี่ยนะมาทำเป็น grilled cheese สูตรพิเศษค่ะ ที่สำคัญเนี่ยนะ รับประทานคู่กับวุ้นที่เป็นวุ้นพริกคาเวียร์ค่ะ เผ็ดๆหอมๆ อร่อยมากๆเลย หลายๆ ครั้งเวลาซื้อขนมปังแซนด์วิชมาเนี่ยนะคะ เวลาไปอบเสร็จแล้วตัวขนมปังของเราจะแห้งๆ นานาเนี่ยค้นพบเคล็ดลับหนึ่งอย่างที่ทำให้ขนมปังของเรายังฉ่ำอยู่ คือวันนี้นานาเติมกะทิลงไปค่ะ แล้วแน่นอนจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากอัมพวากะทิ 100% เราจะเอาขนมปังแซนด์วิชของเราเนี่ยนะคะ ไปชุบกับกะทิก่อนแล้วค่อยนำเข้าอบ จากนั้นคุณขาง่ายๆเลย ขนมปังแซนด์วิชของเราใช่ไหม ขั้นตอนคล้ายๆกับการทำ French toast แต่ไม่ใช่ จากนั้นไม่ต้องเอาใส่กระทะอะไรให้วุ่นวายหรอกปัจจุบันน่ะ Air Fryer เนี่ยคนนิยมมากๆเลยทำเมนูนี้ได้ดีมากๆเช่นกัน จากนั้นเนี่ยนะคะใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปข้างบนหนำๆแบบนี้เลยค่ะ grilled cheese ของเรานำเข้าเตา air fryer นะใช้อุณหภูมิกลางๆนะ แล้วระหว่างอบ air fryer เรามาทำวุ้นพริกคาเวียร์กันค่ะ ในถ้วยตวงนี้นะคะ นานาเอาน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตค่ะ เทใส่ถ้วยตวงไว้แล้วก็แช่แข็งเอาไว้นะ ข้ามคืนจะได้แบบนี้ค่ะ วุ้นพริกคาเวียร์ของเราเนี่ยเกิดจากการเอาพริกเนี่ยนะคะ พริกชี้ฟ้าสับละเอียดใส่ลงไปต้มกับผงวุ้นค่ะ แล้วเราเนี่ยก็เอามาหยดลงไปในน้ำมันถั่วเหลืองมรกตที่แช่เย็นจัดๆเอาไว้แบบนี้ เขาก็จะกลายเป็นวุ้นพริกที่เป็นเม็ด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 เหมือนคาเวียร์นั่นเอง ขั้นตอนการทำง่ายๆ ใส่น้ำเปล่าลงไปยังไม่ตั้งไฟนะ จากนั้นนานาใช้พริกชี้ฟ้าสับละเอียดค่ะใส่ลงไป นี่เลยตัวช่วยให้เป็นวุ้นพริกของเรามาจากซองนี้นานาใช้นี่นะคะผงวุ้นตรานางเงือกนะจ๊ะใส่ลงไปเลย นานาใส่น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลอร่อยเป๊ะพร้อมปรุงลงไปปรุงรสนะคะ และอีกหนึ่งความอร่อยของเมนูนี้นะนานาใช้มันกุ้งเสวยตราพ่อขวัญค่ะเติมเสน่ห์ให้ทุกเมนูสร้างสรรค์เติมพ่อขวัญที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ คนส่วนผสมให้ทั้งหมดเข้ากันจากนั้น ตั้งไฟจนเดือดค่ะ วุ้นพริกของนานาเดือดแบบนี้แล้วนะคะเวลาใช้ผงวุ้นอย่าลืมว่าต้องทิ้งจนกระทั่งเดือดแบบนี้นะคะปิดไฟแล้วมาทำวุ้นคาเวียร์กันค่ะ เราจะหยดวุ้นพริกของเราลงไปในน้ำมันเย็นจัดๆนะคะแบบนี้เลย หลังจากเขาโดนน้ำมันเย็นๆเนี่ยวุ้นของเราก็จะเซ็ตตัวเป็นเม็ดกลมๆค่ะ แล้วเราก็เอาวุ้นตัวนี้ไปล้างในน้ำเย็นจัดๆก่อนใช้งานนะคะ กลมมากกลมน้อยใหญ่มากใหญ่น้อยก็ขึ้นอยู่กับตอนคุณบีบตอนนี้แล้วแหละ เป็นอีกหนึ่งไอเดียทำเมนูอาหารนะคะให้สนุกมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีดีไซน์ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ได้วุ้นแบบนี้แล้วเดี๋ยวตักให้ดูค่ะก่อนเอาไปล้าง เขาจะเป็นเม็ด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 แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปล้างในน้ำเย็นๆค่ะเราจะได้เป็นวุ้นคาเวียร์ หยิบกริลชีสของเราขึ้นมานะคะ ใส่จานเสิร์ฟ กริลชีสร้อนๆเลยค่ะ นานาโปะวุ้นพริกคาเวียร์ลงไปตรงนี้1จุดแบบนี้เลยค่ะเพิ่มสีเขียวนิดนึงค่ะใส่พาสลีย์ช่อหนึ่ง อีกหนึ่งไอเดียนะคะในการทำกริลชีสที่รับรองเลยค่ะไม่ซ้ำใครและอร่อยมากแน่ๆกับเมนูกริลชีสกับวุ้นพริกคาเวียร์ค่ะกริลชีสของเราวันนี้ก็ชุบกะทิก่อนเอาไป grill ด้วยนะชีสยืดๆทานคู่กับวุ้นพริกที่มีรสเผ็ดนิดๆแล้วก็หอมมันกุ้งเสวยอีกโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานเป็นของว่างก็ได้หรือจะทานเป็นมื้อเช้าก็อร่อยแน่นอนจ้ะลองเอาสูตรไปทำกันดูนะ ส่วนช่วงของอาจารย์เมย์วันนี้นะคะ อาจารย์เมย์มีเลมอนเค้กมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เขาบอกว่าเลมอนเค้กของเขาสูตรนี้อร่อยเด็ดเลย
แน่นอนนะฮะ FC อาจารย์เมย์ต้องรอคอย เพราะว่ามีขนมอร่อยๆมาฝากครับ วันนี้ได้ข่าวว่าโอ้โหเมนูน่ากินมาก
ใช่
Rich Lemon Cake
ค่ะ
คาวหวานสำราญใจช่วงหน้า อาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีเมนูเลมอนเค้กอร่อยๆให้ติดตามค่ะ แต่ตอนนี้นานามีเมนูที่น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ จากน้ำมันพืชตรามรกตไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกตวันนี้เรามีเมนู กุ้งกรอบซอสหม่าล่ามาฝากกันค่ะ วิธีทำใส่แป้งทอดกรอบรสเผ็ดลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเย็น คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ นำกุ้งลงชุบแป้งผสมน้ำ ตักขึ้นคลุกแป้งทอดกรอบรสเผ็ดให้ทั่ว เตรียมไว้ค่ะ เทน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำกุ้งลงทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมไว้ ใส่น้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียมสับ ผงหม่าล่า น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันงาและน้ำ ผัดให้เข้ากัน พอเดือดใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำ ผัดจนเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ จัดกุ้งทอดใส่ภาชนะ เคล้าให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะ โรยด้วยงาขาวคั่วและต้นหอมซอย พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูกุ้งกรอบซอสหม่าล่า
คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับ กลับมาพบกับผมเท็ดดี้และก็หมามีอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนนะฮะ FC อาจารย์เมย์ต้องรอคอย เพราะว่ามีขนมอร่อยๆมาฝากครับ วันนี้ได้ข่าวว่าโอ้โหเมนูน่ากินมาก
ใช่
Rich Lemon Cake
ค่ะ
มันคือลักษณะยังไงครับ
เป็นเลมอนเค้กที่เข้มข้นแต่ก็จะมี secret ingredient อ่ะ
เฮ้ยคืออะไร
ที่ว่า เรานึกไม่ถึงอ่ะทำไมทำขนมได้ อ่า
พูดขนาดนี้โอ้โหคนดูอยากรู้แล้วครับ เอาละครับสำหรับเมนู Rich Lemon Cake ของอาจารย์เมย์นะครับขั้นตอนแรกนะฮะคุณผู้ชมเราต้องใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบนะครับนี่มีโลโก้ TFM แบบนี้นะครับมั่นใจความอร่อยแน่นอนครับเค้กของเราก็จะแบบฉ่ำเนียนละเอียดเลย จากนั้นนะครับตามด้วยแป้งข้าวโพดนะครับ นี่แล้วก็มีผงฟูเนาะ
ผงฟูค่ะ
เรานิดนึงแล้วกันนะ
อืม
เอาละครับพอเข้ากันแบบนี้ละอ่ะนี่คือส่วนผสมแป้งเตรียมไว้ จากนั้นจะตีเนยสดก่อนถูกไหมครับอันนี้เป็นเนยสดชนิดเค็มนะฮะคุณผู้ชมครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
เวลาที่ทำอะไรต่อก็จะได้ง่ายขึ้นเนาะ ตามด้วยผิวมะนาวเหลืองนะครับ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าอยู่ในเนื้อเค้กกันนะเข้าใจได้
ค่ะ 20 กรัมค่ะ
เอาละครับหลังจากใส่เนยสดชนิดเค็มนะครับแล้วก็ผิวเลมอนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นส่วนผสมลับที่อาจารย์เมย์บอกนะครับวุ้นเจลาตินสำเร็จรูปนะครับกลิ่นเลมอนตราโลโบนะครับนอกจากจะเอามาทำเยลลี่อร่อยๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมเอามาทำเค้กแบบนี้ก็ได้เลย นี่ แกะออกมาปุ๊บเขาเป็นห่อแบบนี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับ
เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปอ่างเครื่องตีนะ
ครับ
ตี speed กลางให้เขาฟูนะคะประมาณ5นาที
5 นาทีนะครับ
speed ต่ำก่อนนะคะ ทีนี้ปิดเครื่องก่อน เอาออกมาเลย
อ๋อเอามาปาดเหรอ นี่คือเราจะต้องทยอยแบบว่าเหมือนหมั่นดูแล้วก็เอาออกมา ปาดที่ก้นทุกครั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ อีกรอบนึง
เอาละครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับออกมาปาด แต่รอบนี้รู้สึกว่าเนยเริ่มได้แล้วนะ
ฟูแล้วนะ
โอเคครับ ไม่อยู่ขอบอ่างเรียบร้อยมั่นใจ
โอเค
มาอยู่ที่ขอบพายางนี่แหละ <laughs>
โอเคเราใส่ไข่ลงไปทีละฟองเลยค่ะ
ได้เลยครับเอาละครับหลังจากเนยเริ่มฟูแบบนี้นะครับใส่ไข่ไก่ทีละฟองวันนี้เราใช้3ฟองนะคุณผู้ชมนะ
ทีละฟองนะ
ได้จ้าพยายามจ้าโอเค
โอเค พอเข้ากันก่อนเนี่ยก็อีกฟองหนึ่ง โอเคอีกฟองหนึ่ง
เอาเลยนะ
โอเค
ได้ครับอ่ะพอเริ่มเข้ากันก็ปิดจ็อบได้เลย ต้องปาดอีกรอบไหม
ค่ะ
เอาละครับอ่ะสักทีนะ โอเคครับ อ่ะ ไม่ติดขอบละ
พอเข้ากันแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เทดดี้ใส่แป้งเลยค่ะ
รวดเร็วเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือส่วนผสมแป้งที่เราผสมไว้นะครับ มีแป้งอเนกประสงค์ตากบนะครับแป้งข้าวโพดเนาะแล้วก็มีผงฟู
เวลาใส่แป้งต้อง speed ต่ำนะคะช่วงที่เราใส่แป้งเสร็จแล้วเท็ดดี้เอาสีกับใส่ลงไปที่โยเกิร์ต
ได้เลยครับ อันนี้จะเป็นสีผสมอาหารสีเหลือง
ค่ะ
นะครับแล้วอันนี้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราผสมให้เข้ากันก่อน เอาละครับเปิดเครื่องผสมจนเข้ากันแบบนี้นะฮะเนื้อเค้กจะเป็น batter เนียนๆเลย
ค่ะ
นะครับปิดเครื่อง ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อ่ะอันนั้นใส่โยเกิร์ตลงไปเลยค่ะ
อ๋อโยเกิร์ตมาใส่ตอนท้ายแบบนี้เลย
ใช่
อันนี้โยเกิร์ตช่วยอะไรจันเมย์
โอ้ให้ความชุ่มฉ่ำ
มีความฉ่ำใช่ไหม
เอาพายยังฟู
อ๋อพยางอีกแล้วเหรอครับ จันเมย์ใช้บริการผมบ่อยนะวันนี้
แค่พอเข้ากัน
อ่ะโอเคครับ เอาละใส่โยเกิร์ตที่ผสมสีผสมอาหารลงไปนะฮะแล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะพอเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะก็ปิดเครื่องเลยค่ะ
เอาแค่พอเข้ากัน
ใช่ค่ะ
เอาละอันนี้เราได้ตัวเนื้อเค้กเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาละครับจากนั้นนะครับก็จะเตรียมส่วนผสมที่ได้นะฮะลงพิมพ์เลยพิมพ์ของเราทาเนยขาวไว้
เนยขาวค่ะ
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เมย์อยากจะแนะนำนะฮะก็คือถาดอบของเราจะมีกระดาษรองไว้นะครับกระดาษชื้นนั่นเองนะครับ
ใช่กระดาษชื้นใช่
อันนี้ก็จะช่วยให้เค้กไม่แห้ง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมตรงก้นของเขา แต่เนื้อเค้กเราดูแบบหนักๆนะวันนี้แบบมันดูแบบต้องเป็นแบบนี้บันเค้กนะ
ค่ะ ก็ rich อ่ะ ใช่
โอ้เข้มข้นนะฮะคุณผู้ชมนะ แล้วส่วนผสมนี่ง่ายๆเลย
ไล่ฟองอากาศ
อบยังไงครับอาจารย์เมย์
อบไฟ165ประมาณ35นาที วิธีการเช็คเขาสุกไม่สุก
ครับ
ก็คือไม้จิ้ม
ไอจิ้ม
สมมุติไม้จิ้มลงไปไม่มีเนื้อเค้กติดขึ้นมาก็คือใช้ได้แล้วค่ะ
ได้ละ โอเค
ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเอาเข้าเตาอบนะครับไฟ165องศาเซลเซียสนะครับนานประมาณ35นาทีหรือจนกระทั่งสุก
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับมา เอาละครับระหว่างที่รอเค้กอยู่ในเตาอบนะฮะ
ค่ะ
ตัวเค้กตัวนี้จะต้องมีหน้าเคลือบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่เวลาเราเอาเค้กออกมาแล้วใช่ไหมเราต้องปล่อยให้เขาเย็นสนิทก่อนดีไหมเดี๋ยวมา frosting ซึมเข้าไปหมดเลย
ละลายซึมลงไป โอเค
ค่ะ
หน้าเคลือบของเราเป็นรสชาติยังไงครับอาจารย์เมย์
โอ้เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเลย
ใช่
อันนี้เบเกอรี่นะครับไม่ใช่กับข้าวคุณทำเปรี้ยวหวานไม่ได้นะครับ
ใช่
โอเคครับหน้า
ค่ะ
glaze ของเรานะครับจะเป็น glaze เลมอนเนาะ
ค่ะ
เริ่มจากใช้น้ำตาลไอซิ่งนะ
โอเค icing นะ icing ต้องร่อนแล้วนะ
ร่อนแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคเตรียมช้อนให้จากนั้นนะครับสีผสมอาหารสีเหลืองนะครับเราจะผสมลงไปในน้ำเลมอนก่อนนะครับ
โอเค อ่า
ผมเทให้เขา
เวลาเทที่ห้ามเทพรวดนะต้อง
ไม่บอกนี่ไม่ทันแล้วนะเนี่ย
<laughs> มันเดี๋ยวมามันเหลวเกินไป
นี่แบบนี้ น้ำเลมอนผสมสีผสมอาหารนะครับค่อยๆใส่ทีละครึ่ง
ใช่ โอเคอีกนิดหนึ่ง
หมดเลยนะ
ไม่หมด
เหลือนิดเดียวเองนะ
ใช่ค่ะ โอเคพอแล้ว
อ้าว
เพราะมาบางทีต้องกะพอสมมุติเหลวเกินไปใช่ไหมเขาก็
ไม่ได้
อ่าใช่
เข้าใจ ได้อันนี้ก็คือลักษณะเป็น glaze เลมอนที่เราทำเตรียมไว้นะฮะคุณผู้ชมสีสันเนี่ยผ่านอยู่แล้วนะครับรสชาติก็จะหวานหวานนะครับแล้วก็หอมกลิ่นเลมอน
ค่ะ ใช่ อืม
โอเคอันนี้เตรียมไว้ได้เลยแล้วก็ใส่ในถุงบีบนะครับ
ใส่ถุงบีบก่อนเลย
แล้วก็เดี๋ยวเค้กของเราอบออกมาปุ๊บทิ้งไว้จนเย็นก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งแล้วก็เสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับกับเมนู
แต่เราก็เคลือบ ใช่ค่ะ
Rich Lemon Cake ครับ
อืม
เอาละครับอันนี้คือเค้ก Rich Lemon Cake ของเรา อบออกมาปุ๊บนี่ก็คือทิ้งไว้จนเย็นนี่ได้ออกมาน่ากินแบบนี้นะคุณผู้ชมนะอาจารย์เมย์จะเอาตัว glaze ที่ทำนะครับมาตกแต่ง
ใช่ เกลสเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห สีสันสะดุดตามาก หลายคนถามว่าแล้วลักษณะของ glaze นี่คือยังไงอันนี้คือคล้ายๆที่เขาเคลือบโดนัท
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะนี่มาอยู่บนตัวเค้กหอมๆแบบนี้ลงตัวมากๆคุณผู้ชมบอกเลย อร่อยแน่นอน นี่ฮะต้องบอกว่านี่คือบันเค้กในตำนานนะฮะ
โอเคเท็ดดี้แล้วก็ เอา
อ่ะ
มะนาว
ผมจะเอามะนาวนะครับ เป็นเลมอนผิวเลมอนนะฮะที่อาจารย์เมย์อุตส่าห์
ค่ะ
เชื่อมไว้
lemon glaze นะ นอนไปเลย
นอนนะโอเคง่วงโอเคเข้าใจ
โอเค
ให้เวียทีมเวิร์ก โอเค โอ้สวยงามมาก
โอเคค่ะ
โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของหม่ามี้และก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับ Rich Lemon Cake ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเมนู Rich Lemon Cake ของอาจารย์เมย์นะครับบอกได้เลยว่าหน้าตาน่ากินมากๆนะครับที่สำคัญผมมีโอกาสชิมแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเค้กเนี่ยอย่างที่อาจารย์เมย์บอกจริงๆคำว่า rich เนี่ยไม่ได้มาเล่นๆคือรสชาตินี่คือเข้มข้นหอมมันมากๆแล้วก็มีกลิ่นหอมของเลมอนจางๆอยู่นะครับหวานกำลังดีด้วยนะครับแต่ที่ชอบที่สุดคือเวลาทานเนี่ยทานคู่กับตัว glaze ของอาจารย์เมย์
อร่อยเลยค่ะ
มันลงตัวมากๆครับคุณผู้ชมเค้กฉ่ำๆนุ่มๆนะครับแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบไอซิ่งแบบหนึบๆหนับๆนิดนึงนะที่สำคัญทำง่ายแล้วก็อร่อยมากครับกับเมนู Rich Lemon Cake นะฮะ ต้องบอกว่าน่ากินน่าอร่อยทั้ง2เมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูของเจเจนะครับกริลชีสกับวุ้นพริกคาเวียร์นะครับหรือว่าเมนูอร่อยๆแบบนี้นะฮะ Rich Lemon Cake นะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับวันนี้ดูอยู่นะอย่าลืมทำตามทั้ง2เมนูนะครับความอร่อยแบบนี้นะฮะติดตามชมกันได้เลยนะครับที่รายการคาวหวานสำราญใจนะครับทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23 ค่ะ
ครับผมหรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะครับจดสูตรไม่ทันหรืออยากจะไปดูสูตรอื่นๆย้อนหลังนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีให้ดูกว่าหมื่นกว่าสูตรเลยเข้าไปที่ YouTube นะครับ @yingsakfoodtv ครับเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้คาวหวานสำราญใจขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้มีเมนูเศรษฐีมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เมนูของนานาวันนี้ง่ายแบบกระพริบตาทีเดียวก็เสร็จแล้ว แต่ความอร่อยนี่คือหนำๆอะชิ้นเดียวไม่พอแน่นอน
แน่นอนเลยนะฮะ FC อาจารย์เมย์เนี่ยจะต้องรอว่าวันนี้อาจารย์เมย์จะทำขนมอะไรนะฮะบอกได้เลยว่าวันนี้เป็นคุกกี้อร่อยๆนะครับอย่างอัลมอนด์คุกกี้นั่นเองครับ